สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้อง ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว ฮอดแล้วพี่น้อง ฮอดแล้ว นี่ครับพี่น้อง ฮอดแล้วพี่น้อง บ้านเสือโก้ก ตำบลเสือโก้ก อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคามนะพี่น้องเนาะ นี่ครับพี่น้อง หลังจากที่เมื่อคืนนี้เฮาเล่นอยู่อุบลรัตน์นะพี่น้องเนาะ ขอนแก่น ระยะทางประมาณ 170 กิโลนะพี่น้องเนาะ 170 โล เมื่อคืนนี่ฝนตกห่ำเฮาพี่น้อง เลยชะงักจนฮอดเช้าเลยพี่น้อง จังใดก็ขอขอบคุณท่านเจ้าภาพทางนั้นนะครับ ทางอุบลรัตน์นะพี่น้องเด้อ บ้านนาคำนะพี่น้อง สุดยอดใจดี สุดยอดใจสปอร์ต สุดยอดครับ สุดยอดบุญกุศลนะพี่น้องเนาะ ขอขอบคุณท่านหลายๆนะพี่น้องเนาะ นี่ครับพี่น้อง นี่ก็มานี่ครับพี่น้อง งานบุญประจำปีบุญบั้งไฟพี่น้องเนาะ นี่ สถานที่นี้เหมือนเราเคยมาพี่น้อง เหมือนเคยมาครับ ผมคุ้นๆอยู่ครับ เหมือนเคยมาเนาะ นี่ครับ กว้างขวางพี่น้อง ผมสอบถามท่านพ่อสารวัตรกำนันแหละครับเนาะ ท่านกำนันแล้ว เพิ่นขายฮองทองล่วงหน้าแล้วพี่น้อง ประมาณ 2-3 พันใบเด้อ เคยมาผมจำได้อยู่ครับพี่น้อง อัญญะ คนอัญญะเลยครับ เต็มเบิดเลยครับเนี่ย เพิ่นเลยจ้างเฮามาปีที่ 2 เนาะพี่น้อง นี่ครับ สถานที่ตอนนี้ นี่ครับ สังกะสีก็มาแล้ว ตอนนี้ครึ้มๆ แต่หวังว่าคือสิบ่มีฝนพี่น้องเนาะ จังใดก็เอาใจซอย นี่ รถทีมงานเฮาก็มาแล้ว สถานที่กว้างขวางพี่น้อง นี่ <coughs> พ่อค้าแม่ขายก็มากันแล้ว เอา หมอลำดี หมอลำดัง นี่ครับ รถ นี่เฮาก็มาแล้ว ทีมบ่หลับบ่นอนเฮา เก็บของตากฝนครับ บางเช้านี้ บ่าวตุ้ยก็เปียกเบิดแล้วครับ นี่ครับ มาแล้ว แน่นครับพี่น้อง ดินแน่นครับเนี่ย พี่น้องอาจจะเห็นว่าหน้ามันเละเลยครับ บ่แม่นครับ ดินแน่นเลยครับ เพราะว่า <coughs> นี่ คืออ้อมไปผู้โลดพุ่น คืออ้อมไปพุ่น คุ้นไหมสถานที่นี้คุ้นไหม
โอ้จำได้ครับ มาเล่นแล้วเดี๋ยวนึงอ่ะ
อันยะ
มีอะไรงานเจ้า
พอสารวัตรกำนันว่าพอกำนันว่า ตั้
ตั้ง
งเลย
ผมก็ตั้งใจมาตั้งอยู่แล้วครับ
เพราะว่าเพิ่นบอกว่านี่อยากให้พี่น้องที่เพิ่นซื้อบัตรล่วงหน้าไปไหนให้เห็นว่าเฮามา บ่แม่นหมอลำต้มคนเบิ่งบ่มี
บ่ต้มครับ
อ้ายบางเช้านี่คือได้ข่าวว่าเปียกคักอะ
ผมเปลี่ยนฮอดชุดเนี่ย จื้นอยู่เนี่ย
เป็นหยังบ่ได้อาบน้ำเลยอาบบางเช้าเนี่ย
ป้าที่อาบอยู่มันโอ้มันเปียกกันจะกี้รู้ว่ามานี่ก็ต้องเปียกอีกก็เลยบอก
วังเก่าเด้อเพิ่นว่า
นะ
วังเก่า
ตรงไหน
ห้ามเกิน
เกินตรงไหนเฮ้ย
เอ้า กะสิประมาณวังน้ำขังนี่แหละนี่พ่อนานี่
เมื่อนั้นเขาตั้ง
นี่วังพ่อนานี่น้ำขังนี่ บ่เกินประมาณต้นนี่จำได้ <laughs> แม่นประมาณนี้แหละนี่ เพิ่นขายไปได้ 2-3 พันอะไร ว่ามื้อนี้ว่าข่อยว่าคน 3,000 ขึ้นมา <laughs> เอาไอ้พักผ่อนได้ พักผ่อนนี่ครับไอ้ดีครับ นี่เป็นงานประจำปีพี่น้องบุญบั้งไฟเพิ่นนะพี่น้องเนาะ บุญบั้งไฟเดือน 6พี่น้องนี่ครับ อ้าว สถานที่นี้จุคนได้ประมาณ 5,000 พี่น้อง 5,000 ถึง 8,000 ห้องน้ำห้องท่านี่ครับ วางนอนกันนะครับฟังทั้งพุ่นครับ ทั้งวัดจะมีครับวัดทั้งพุ่นครับวางนอนเฮา วัดว่าอาราม นี่ครับทั้งหลังเฮากว้างอยู่ครับพี่น้องเป็นไว้วางตั้งหมอลำเฮาตั้งตรงตั้งเต็นท์ตั้งหยังเนาะ นี่ คุ้ม ไปยายเข้มสวัสดีครับ คุณบ่เนี่ยสนามนี่คุณบ่ เดี๋ยวมาอยู่เตี๋ย
เคยด้วยครับ
เปียกบ่บางเช้าเนี่ย
เปียกกันเนาะ ก็ฝนตก
บ่ไอ้ถามไอ้ว่าไอ้เปียกบ่
บ่เปียก
เปียกสิเหลือติ เอาสู้ๆสู้ๆไอ้เอ็ดว่าให้เวลาพัก10 นาที
โอ้หลายคนนั่นอยู่ตัวทีมงานที่มาครบเนาะ
เอาเราให้พัก10 นาทีแหม ก็เลยบอกว่าไอ้เอ็ดเจ้าเว้าดูดีเนาะลูกน้องนะ ที่ขาเจ้าเนี่ยเจ้ามิตรว่าลูกน้องเต็มที่ป่ะจ๊ะโอ้
แม่นแม่นนี่ดีละ
พักจักหน่อยอยู่เนาะเห็นว่าก็ได้พักอีดอกบ่าย 2ได้ล่ะ
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย
บ่าย 2แล้ว
มารถมาครบกันลุยเลยเหรอ
เอาสู้ๆสู้ๆนี่ครับพี่น้อง ตลาดนัดเสือโกกกโอกโกกไม่เอกโกกไม่โทโกก บ่ เสือโกก เสือโกก โกก เสือโกกพี่น้อง
บักชัยเจ้าไปเดี๋ยวเจ้าก็อ๋อดอกก็ซั่นน่ะ <laughs> อ๋ออีหลี
ใช่ไหม นี่ครับพี่น้องเอา
มาแต่ทางพุ่นเนาะ
นี่ สถานที่โอเคครับ
บั้งไฟพุ่นนู้นเนี่ยมันนั่นน่ะ
ก็แม่นถ้าเป็นผมเนี่ยผมอยากหันหน้ามาทางผีเด้ ยังครูบอบางนี่มันกว้าง <laughs> แต่เพราะว่าพอมันเป็นทิศน่าจะเป็นทิศตะวันตกฝั่งนี้บ่แม่นเพิ่นก็เลยต้องหันหน้าไปทางพุ่นเพิ่นว่าเพิ่นอยากหันหน้าไปทางวัด
เออวัดอยู่พุ่น
แม่น วัดงานผู้ไหนทั้งวัดผู้ไหน
งานบุญบั้งไฟ
พุ่นทั้งพุ่นแต่มันตั้งอยู่นี่ นี่ครับพี่น้องเอาจังไดกะ เอาคือขึ้นคุณแต่ละทีมสังกะสีนี่ นี่ครับพี่น้อง สังกะสีมาแล้ว สังกะสีมาแล้วมาแต่101แล้วนี่100%แล้วนี่จื้อได้อยู่ บ่ เมื่อคืนนี่ตั้งอยู่ไส
ตั้งอยู่โพนทอง
เมื่อคืนนี่ว่างานหยัง
ปฐมก็เล่นตอนแจ้งมา
โอ้เมื่อคืนนี่เจ้าจากปฐมบ่ งานหยังเมื่อคืนงานฟรีหรืองานเก็บบัตร
งานเก็บบัตรแหละจะเป็นงานวัด
ฝนตกหาไอเร่ได้บ่ เพิ่นเล่นวังเช้านี่บ่
เล่นตอนเช้ามาหาเที่ยง
โอ้
ได้เฝ้าเก็บของฝากมานี่
โอ้เจ้าเก็บเจ้ากระฟามันนี่เลย
เออ
เอ้าอันข้างในคือได้มนต์มาได้ <laughs> ไอ้ขั้นเจ้าคือได้มนต์มาบุญลูกน้องเจ้าเต้ล่ะเต้นนะ <laughs> เอาขึ้น เนี่ยนะ <laughs> นี่ครับพี่น้องเอาสังกะสีกันมาแล้วพี่น้องคอนเฟิร์มเอา จังไดกับมื้อนี้พอกำนันพอสารวัตรมา บักหลาเอ้ยจังไดก็ต้องตั้ง เพราะว่ามันแดดแล้วพอเอ็ดมาแดดพี่น้องสุดยอดดีครับ ของแท้ดีตัวนี้ โอ้แดดดีตัวนี้ มื้อนี้สิได้ส่งงานบอดหน่อยบ่นี่
ส่งส่งส่ง
เมื่อคืนนี่ได้ส่งบ่
ส่ง
เจ้าคือส่ง <laughs> พากันอยู่หลังเวทีเบิดได
แม่นบ่
บอดก็จนเช้าอีหลาอยู่จนเช้าหมอลำอยู่เช้าเบิด เพราะว่ารอว่าเทื่อเจ้าภาพเพิ่นสิว่าจังไดแต่โชคดีเฮาได้แล้วเจ้าภาพเพิ่นดีๆเนาะดีดีคักอีหลี บ่ได้ว่าบ่ได้หยังแหมเพิ่นเข้าใจแหม
มันกัดพายุเนาะสูก็จักสิวางได้จักไผอยากให้ตกเนาะ เสียดายแต่ว่าบ่ได้ไปไต่อึ่งนำเพิ่น
อู้เขาคือว่าได้หลายแท้
หลาย
ซุมเจ้าคือพลาด นอนหลาย หรือล่างสอง
มันเบิดเวลาแล้วเนาะ
ล่างสอง ล่างสาม
มันเบิดเวลา
ล่างสี่ อย่า
ว่า
สารภาพข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
เฮ้ยปกติสุดเจ้ามาสิพลาดอึง
ไอ้คนในตลาดเด้ไอ้กินอึ่งบ่เป็นเด้
สลบเบิดสุเจ้าบ่กินแต่พระฤาษีอยู่ในป่าสุเจ้าจะมาตัวข่อย อันตัวข่อยนั่นอยู่ร่วมกันมาตั้งปีแล้วนี่อย่า ถ้ากบไฟฟ้ากินได้สุเจ้าก็สิกิน เอาพี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะโทรหาเพิ่นอีกรอบเด้ออ้ายเพิ่นเอาเบอร์โทรมาอยู่ เดี๋ยวผมจะโทรให้เพิ่นมานี่ นี่ครับพี่น้องจังไหนก็ให้กำลังใจกันเด้อพี่น้อง มาให้กำลังใจทีมบ่หลับบ่นอนครับ ช่วงนี้เพิ่นดังตัว FC เพิ่นหลายตัว มาถ่ายลงถ่ายรูปมาหยังโอ้ หลายตัว
เพิ่นนี่เอาไปประจาน
<laughs> นี่ครับพี่น้องมาแล้ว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  นี่ เอา จังใดก็คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้อง คลิปหน้าจะพ้อใหม่ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official เด้อพี่น้องเด้อ อย่าถิ่มอย่าป๋า ฮักกันแพงกันเบิ่งกันคือเก่าเด้อ เหมือนเดิม สโลแกน เอื้อเฟื้อ เป็นสะพาน ทุกอย่างรักองค์กร ผู้ใดสิฝากใช้หยังรับใช้หยังก็บอกมาครับ พร้อมน้อมรับ เต็มที่พี่น้อง ไปครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ